สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวางแผนเทรดประจำวันที่ 31 เดือน 10 ครับผมเริ่มจาก Euro USD เช่นเคยนะครับในส่วนของตัว Euro USD ครับผมมองจากดาวอังคารนะครับก็เห็นครับผมว่ามันสลับหน้าเล่นไปเรียบร้อยครับผมก็คือจากที่มันนะครับ เป็นขาลงมาเรื่อยอย่างต่อเนื่องครับผมตอนนี้นะครับก็ชน demand ของ day นะครับแล้วก็สร้าง demand ชุดใหม่ขึ้นมานะครับสร้าง demand ชุดใหม่ขึ้นมาแล้วก็แท่งนี้ครับผม แท่งนี้เป็นแท่งที่เบรกกรอบนี้ทั้งหมดได้ครับผมเป็นจุดเปลี่ยนทิศทางของแท่งเทียนใน time frame day พอ time frame day แบบนี้แสดงว่าทิศทางเปลี่ยนดูจาก ภาพปัจจุบันนะครับย่อ buy อย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเทรนด์ของมันกลับตัวมากขึ้นแล้วนะครับก็ย่อ buy เป็นหลักนั่นแหละนะครับ4ชั่วโมงนะครับก็ ม้วนกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับม้วนกลับขึ้นไปแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยย่อกลับมาเราจะหาจังหวะในการ buy ถ้าเกิดว่าเป็นภาพใหญ่เนี่ยมันจะ buy แบบนี้ครับผม มันจะ buy และ stop loss แบบเนี้ย อันนี้คือภาพใหญ่ มันจะ buy และ stop loss แบบเนี้ย อันนี้คือภาพใหญ่ของตัว กรอบนะครับภาพใหญ่ของตัวกรอบหรือว่า Wyckoff นะครับวันนี้เป็น Wyckoff Logic EP แรกนะครับผมก็ พอเป็น1ชั่วโมงพี่ๆก็จะเห็นกรอบชัดๆประมาณนี้ครับผมทีเนี้ยเมื่อดูกรอบชัดๆประมาณนี้นะครับของเมื่อวานใช่ไหมครับผมของเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับ ถ้าเกิดว่า เรานะครับ ดูกรอบราคาประมาณนี้ ระหว่างที่เป็น Wyckoff ใหญ่เนี่ยมันก็จะมี Wyckoff เล็กๆซ้อนอยู่เรื่อยๆนะครับผมทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามองเทรนพลาดหรือว่ามองอะไรพลาดแบบนี้ครับผมเราก็จะแบบ เด้ง sell ใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แหกนะครับ เมื่อวานผมได้ไม้อะไรเมื่อวานผมได้ไม้ sell ตรงเนี้ยแล้วก็ buy กลับขึ้นไปแล้วก็ไป sell ตรงเนี้ย แล้วก็ ย่อกลับลงมาตรงเนี้ยผม buy อีกหนึ่งทีแล้วเอาขึ้นไป TP ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นครับผมสัปดาห์เนี้ย ผม win รัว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 นะครับ เพราะตอนเทรดจริงนะผมไม่ได้ใช้ trade setup ที่ผมให้คุณผู้ชมเทรดนะครับแต่ว่า เอาทำอันง่ายๆให้ดูเฉยๆนะครับ ทีเนี้ยพอกรอบราคาเป็นแบบนี้ใช่ไหมผมแล้วมันเบรกขึ้นแบบนี้เนาะก็ กรอบราคาชัดโคตรขนาดนี้ครับผม Wyckoff Logic ก็จะเป็นนะครับ accumulation แล้วก็ markup นะครับซึ่งพอเทรดจริงเนี่ยมันจะมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเนี่ยมันจะมี Wyckoff ซ้อน Wyckoff ซ้อน Wyckoff หลายๆทีก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่งงแต่ถ้าเกิดว่าเรามองโครงสร้างหรือว่ามองเทรนออกมันก็จะง่ายนะครับก็ accumulation นะครับแล้วก็ ม้วนกลับขึ้นไปนะครับตามนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มอง buy เป็นหลักครับผม ทีนี้ ถ้าเกิดว่าดู indicator ล่ะนะครับ indicator ณปัจจุบันก็พี่เหนือ EMA 200 อย่างชัดเจนแล้วก็ EMA เริ่มเรียงสวย EMA 50 ตัดขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่า EMA 89 นะครับ EMA 100 เนี่ยตัดขึ้นมาได้แบบนี้ครับผมมันจะ confirm up trend แล้วเราก็เล่นหน้า buy ไปเลยนะครับทีเนี้ยกรอบที่ผม ตีไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับผมว่าเฮ้ย จารย์ทำไมถึง buy อ่ะจารย์ทำไมถึง buy ตัวนี้ครับผมมันจะมี Volume Profile ที่เป็นส่วนของ volume หนาแน่นอยู่นะครับแล้วก็มันจะมีกรอบตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันเบรกขึ้นได้พี่ๆเห็นไหม มันเบรกขึ้นได้แบบเนี้ย Wyckoff จริงๆของมันที่เป็นกรอบส่งพี่ๆที่เป็นกรอบส่งเนี่ยมันคือกรอบนี้ถ้าเกิดว่าใคร stop loss low นี้ตายนะครับเรียบร้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบใช้วิธีการ stop loss ลึกหน่อยแล้วก็หาจังหวะม้วนหรือว่า reject คืนแบบเนี้ยเห็นไหมม้วนแล้วก็ reject คืนแบบเนี้ยจังหวะที่มัน reject คืนนี่แหละนะครับเราก็จะมาเก็บตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นไป TP มันเป็นหลักการอะไรง่ายๆตามนี้แต่ว่าพี่ๆต้อง test ระบบ นิดหนึ่งนะครับก็ จากภาพรวมปัจจุบันก็จะมี2จุดให้เข้าก็จะเป็น พุ่งจุ่มม้วนคืนตาม step ของเราที่อยู่กันมายาวนานจนถึงสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นกรอบของ Wyckoff Logic นะครับก็คือเป็นกรอบของตัวเนี้ยทั้งก้อนเลยครับผมย่อกลับมาเนี่ยถ้าย่อกลับมาแล้วมี reject แล้วก็ buy แล้วเอาขึ้นไป TP สั้นๆง่ายๆแค่นี้เพราะฉะนั้นครับผม Euro USD Trade Buy นะครับ ทองคำล่ะเป็นไงบ้าง ทองคำนะครับพี่ๆอ่ะให้ดู time frame day ก่อน day นะครับถ้าดูจากตรงนี้มันคือ rally base rally หากดูภาพเล็กมันคือ Wyckoff ของ time frame day ถ้าอยากเห็นภาพชัดขึ้นไปที่ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนี้เป็น Wyckoff Logic ชัดเจนนะครับซึ่งมันจะเป็น Wyckoff Logic ที่ นะครับ มี Wyckoff Logic เล็กๆซ้อนอยู่ข้างในโดยที่มันจะ สะสมเป็นเทรนกระจายเป็นเทรนแต่ว่าภาพรวมเนี่ยนะครับภาพรวมของ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันคือ Wyckoff Logic อันใหญ่ ที่เพิ่งเบรกขึ้นไป พอเบรกกรอบนี้ได้ปุ๊บ พี่ๆจะเห็นครับผมว่าผมตีกรอบแบบนี้เพราะผมใช้เทคนิคการย่ำราคา นะครับเพราะผมใช้เทคนิคการย่ำราคาที่เป็นแนวรับแนวต้านไม่ใช่ปลายเนื้อเทียนแบบนี้ผมดูภาพใหญ่นะครับไม่ใช่ภาพเนื้อเทียนทีเนี้ยพอกรอบของ Wyckoff เป็นแบบนี้แล้วเด้งขึ้นไปตรงนี้คือแนวเบรกใช่ไหมครับผมแต่ว่าก่อนที่มันจะเบรกนะครับมันทำ rally base rally ใน 4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ตีอะไรไปต่ำกว่านี้แล้วแล้วก็ในส่วนของ day ครับพี่ๆนะครับมันจะมีข้อต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้ข้อต่อเลยนะครับเป็นกรอบของแนวรับ day นะครับแล้วไม่ตีแล้วนะไม่ตีแล้วนะครับผมแนวรับแนวต้านทีเนี้ยพอกรอบใหญ่ประมาณเนี้ยมันก็จะมีอยู่2แผนครับผมก็คือแผนเนี้ยที่ย่อกลับลงมาแล้วก็แผน ที่เป็น setup เดิมของเรานะครับทีเนี้ยพอเปิดตัวของ indicator ขึ้นมานะครับมันก็จะได้ภาพประมาณนี้ครับผมมันจะได้ภาพ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับพอกรอบเป็นแบบนี้นะครับ ซูมไป1ชั่วโมงก็จะเห็นกับผมว่ามันเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นครับผมย่อ buy เป็นหลักนะครับย่อ buy เป็นหลักแล้วก็ จุดที่ผมตีพี่ๆก็จะเห็นว่ามันมีข้อต่อใช่ไหมไอ้ข้อต่อที่ผมตีก็จะเห็นกับผมว่า ไอ้ภาพเล็กๆเนี่ยพี่ๆภาพเล็กๆเนี่ยมันมี Wyckoff ก้อนเล็กๆอยู่นะครับตรงนี้ นะตรงนี้เนาะมี Wyckoff ก้อนเล็กๆอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคอนเซปต์เดิมของเราเนี่ยพุ่งจุ่ม แล้วก็ม้วนคืน เราจะ buy แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ม้วนเนี่ย เราจะลงมารอด้านล่างเลยครับผม เราจะลงมารอด้านล่างเลย ซึ่งบริเวณที่ปลอดภัยจะเป็น 2560เอ้ยไม่ใช่ 250 2760 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นครับผม EU นะครับ EU ของเราเนี่ยยังเทรด buy นะครับ EU เทรด buy นะครับ ตาม setup แบบเป๊ะๆเลย แล้วก็ทองคำเนี่ยเทรดหน้า buy เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการเทรดด้วย Wyckoff Logic นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า merge ใส่ EMA เนี่ยมันจะเทรดง่ายนะครับมันจะเทรดง่าย แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเราเทรด Wyckoff pure ๆแบบนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม การเทรดด้วย Wyckoff Logic นะครับ งงไหมครับพี่ๆงงไหมอะงงหรือว่าพูดเร็วไปไหมครับสำหรับตัว Wyckoff เนาะมันก็จะเป็นแบบไล่แบบนี้ไปเรื่อยก็คือตั้งแต่ multi time frame จนถึง time frame 1ชั่วโมงที่เราจะเทรดนะครับแล้วก็ย่อ buy ไปเรื่อยๆนะครับ